น่าจะต้องดูแล้วว่า ให้แบบนี้อาจจะติดไปเรื่อยๆหรือเปล่า
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมวิจิตร Channel ฮะ มาแนะนำวิธีการ แก้ทรงกางเกงยีน ทำ จากขากระบอกเล็กเป็นขาเดฟครับ ครับ ขั้นตอนการทำก็ เหมือนแก้ทำเป็นขากระบอก แก้ ทรงทั่วไปฮะ แต่ ขาเดฟมันจะเล็ก ค่อนข้างเล็ก รัดขาฮะ ต้องวัดขาลูกค้าครับ ให้มันพอดีประมาณ ที่เขาต้องการชอบเล็กชอบ รัดขนาดไหนฮะ อันนี้จะเอาความยาวที่6นิ้วก็เอาความกว้างที่6นิ้วครับ ปลายขา6นิ้ว ตอนนี้ตัดขาไปแล้วครับ ยาวอยู่ประมาณ37 38ขั้นตอนก็คือวัดจากปลายขานี่ฮะ ตรงนี้ ก็ อันนี้6นิ้วครึ่งครับ แล้วก็ช่องน่อง ก็7นิ้ว โคนขาก็10ประมาณ10นิ้วฮะ9นิ้วมันจะรัดไป ขั้นตอนการทำก็คือกลับขากลับด้านในออกมาข้างนอก หลังจากพับด้านกางเกงแล้วฮะ เราก็มาตีเส้นฮะ ตีเส้นที่เรามาร์กไว้จะเอาขนาดไหนผมว่า แนะนำครับ แก้ทรงทำขาเดฟ หรือขากระบอกเล็กอะไรก็แล้วแต่ต้องทำข้างในฮะแนะนำให้ทำข้างใน เพราะว่าทรงมันจะได้สวยกว่ากัน มันจะได้โค้งให้มันทรงมันสวย แต่มาทำด้านนอกมันทรงไม่ค่อยสวยฮะ ลองทำดูแล้วมันไม่ เวลาใส่มัน ดูไม่ค่อยดี มันแต่งได้ที่อยู่ข้างในมันแต่งได้ข้างนอกมันแต่งไม่ได้โคนขา นี่ฮะ เราจะตีเส้นนะครับ6นิ้วครึ่ง7นิ้ว แล้วก็9นิ้วครึ่ง10นิ้วก็แล้วแต่ฮะ นี่โคนขานี่โคนขาเล็กขาใหญ่ เสร็จแล้วเราก็เย็บได้เลยครับ เพราะว่าเราตีเส้นเสร็จแล้ว สำหรับวิธีการเย็บก็ไล่จากขาข้างล่างนะฮะข้างล่าง ขึ้นมาข้างบนนะฮะ ขึ้นมาข้างบนจนมาถึงตรงเป้า ตรงเป้านี้ตรงสำคัญจุดสำคัญก็คือตะเข็บตรงนี้ต้องตรงข้างหลังนะ เส้นตรงนี้ ต้องตรงเส้นตรงเส้นคู่ข้างหลังตรงนี้ ถ้าบิดถ้าเบี้ยวไปมันก็ไม่สวยครับ มันจะงานไม่ละเอียด ต้องไล่ลงไปตรงถึงฝั่ง นี้แล้วก็ข้างล่างสุด เย็บเลยครับ
เพื่อชีวิตที่ดีเนสเล่โกลด์หาเป็นตรงต่อสิ่งดีๆ ใหม่ สูตรเนสเล่เพียวไลท์
สำหรับเรา เย็บตะเข็บเสร็จฮะมัน ก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะแล้วก็ตัดริมออกไปเลยฮะ แต่งริมให้มันได้สวยงาม เพื่อที่จะไป แซกเก็บริม ก็ประมาณนี้ฮะโอเค ขั้นตอนต่อมาคือเราก็เย็บทับตะเข็บ เย็บล้ม เย็บโชว์ริมฮะ เย็บข้างในที่เราแต่งเรียบร้อย สักเก็บริมเรียบร้อยก็ ต้องเย็บเช็ดทับเก็บตะเข็บให้มันสวยฮะเย็บโชว์ริม นี่สำคัญตะเข็บตรงนี้ต้องตรงกันฮะข้างหลัง ริมตะเข็บต้องตรงกัน ครับเสร็จแล้วแล้วครับ นี่ก็คือขาเดฟ แรงเลอร์ ตัวใหม่ป้ายแดงเลยฮะ ขาเดฟไม่ถึงกับรัดมากครับตอนนี้ออกกระบอกกึ่งกระบอก ทรงสวยฮะเป็นที่นิยมสำหรับน้องๆวัยรุ่นฮะ เด็กเทคโนราชมงคลนะส่วนมาก จะมาสั่งทำ เยอะมาก ขาเดฟ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ
สำหรับท่าน ที่สุดทุกอย่างต้องดูแลอาการอย่างต่อเนื่องด้วย Smooth and Firm Mask and Age Mode ช่วยยืดเวลาผิวดูดีของท่านให้นานขึ้น เนียนดูใส ใสไม่อยากได้
สวยครับขาเดฟทรงขาเดฟ